สวัสดีครับ และสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังลาวพังไทยประเทศนอก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ่าวบอย Channel ก็มา เว้าเรื่อง หนุ่มไทย แล้วก็สาวลาวเนาะที่เพิ่นรู้จักกันในเฟซในไลน์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นบ่ได้ผ่านยูทูบเบอร์นะพี่น้องเนาะ รู้จักกันแล้วก็ โอนเงินโอนคำให้กันแล้วก็ เพิ่นหลอกเพิ่นต้มกันบ่หรือว่าจังใดนี่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะก็น่าจะ เพิ่นหลอกเพิ่นต้มก็ทางอ้ายแฮปปี้เพิ่น ได้ออกมาเว้าได้มาออกมาคุยเนาะเพิ่นก็น่าจะรู้จักกันในเฟซในไลน์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ว่าบ่ได้ผ่านช่อง YouTube ดอกแต่ว่าการ โอนเงินไปให้ เนาะก็ รู้จักกันแบบในเฟซในไลน์แล้วก็คุยกันเห็นหน้าโปรไฟล์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แชทคุยกันลมกันพี่น้องไอ้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูกมีผัวพี่น้องไอ้เนาะ ก็ขออนุญาตเสียงอ้ายแฮปปี้อีก ครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะไปติดตามรับฟังนำกันเลยพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนะครับนะรักข้ามโขง มีหนุ่มไทย ที่โดนสาวท่าแขกหลอกเอาเงิน เพื่อให้ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้เตือนหนุ่มไทยในคลิปนี้นะครับนะ ก่อนที่ฟังเรื่องเล่าขอแทรกเรื่องสักนิดนึงนะครับคนถามเข้ามาหลายนะครับเรื่อง ทะเบียนราษฎร์นะครับทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับ ทะเบียนบ้านประเทศไทยของไทยมีสองเล่มครับนะมีสองชนิดนะครับนะ ชนิดแรก ชื่อมีเลขที่ และมีรายชื่อคนที่อยู่อาศัยในบ้านนะครับนะ เข้าใจนะครับนะ ของคนไทยสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับนะสีน้ำเงิน ของต่างดาวสีเหลืองนะครับนะ เข้าใจครับเนี่ยเพราะฉะนั้น จบเรื่องนี้ เรื่องที่หนุ่มไทยโดนหลอกเพิ่นมาแชร์ประสบการณ์นี่ครับเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ผมนะครับเพิ่นทักทายเข้ามา สองอาทิตย์ก่อนพูดกับเพิ่นทักทายผมเข้ามา ว่าได้จีบสาวท่าแขกนะครับรู้จักสาวคนนี้บ่ว่าซั่นนะครับ ผมก็รู้จักนะครับผมบ่ได้อยู่ในรายการเปิดใจนะครับ พบกันในเฟซนะครับเพิ่นก็คุยสักระยะหนึ่ง สาวเราว่า หมดสัญญาหกเดือนที่ทำงานอยู่ ในเรียนต้องค่ำหรือยังนะครับสิออกมาหาหนุ่มไทย จะคุยกันก็โอนให้เดือนละสองพันนะครับนะโอนไปครั้งแรก เราบอกว่าคุยกับผมในเวลางานเลยงานบ่ได้คุยกับผมเลย ก็สงสัยแล้วนะครับเพียงเดียวเนาะครับเนาะเขาก็บ่ได้โสด มารู้ภายหลังว่าเขาอยู่กับผัว
อืม
นะครับ ทางผู้ชายโอนไปสามพันนะครับ โดนหลอกผู้สาวบอกเขามาหานะครับ ผู้สาวตัวว่าสิเขามาหามาหาที่กรุงเทพ นะครับนี่ครับโปรไฟล์ผู้หญิงคนนี้นะครับ แสนไล่เราคุยกับผมนะครับเรื่องโดนหลอกต่างๆนานานะครับนะ เราบอกว่า บ่าวเฮ็ดแชร์ประสบการณ์แน่ๆนะครับสาวในเฟซหลอกผมเหมือนกันนะ อย่าให้คนอื่นหลอกคนอื่นต่อไปมันเป็นเรื่องยาคนอื่นต่อไปว่าซั่น มาเล่าให้ฟังนะครับนะ ผมก็ไม่รู้แล้วครับโปรไฟล์คนนี้นะครับนะ สาวซื้อนี่นะครับแต่ว่าผมขีดเบอร์ไว้บ่อยตักซื้อครับ ผมคิดว่าสิเป็นรายเดียวกันนะครับกับแก๊งที่ไอ้ สองเดือนก่อนที่ว่าหนุ่มไทยปัดดากงาน เป็นยี่สิบเก้ากิโลสามสิบกิโลแถวเวียงจันทน์นะครับนะ เห็นกันในแอปในรูปโอนเงินไปถามไปหาเขาดีเขาบ่ขาบ่ปลา คนคนนั้นเขาบ่ขาไม่ลงไปน้ำโขงดีจะได้แล้วครับนะ อันนี้หัวหน้าใหญ่คนนี้คน สงสัยนะครับ ขันบ่มีคลิปผมนี่ถือหลอกแล้วเพิ่มเป็นแสนนะ เพิ่นเห็นคลิปผมคลิปผมก็สกัดได้ดีครับสกัดหนุ่มไทยในการโอนนี่ครับนะนี่ประโยชน์ดีครับเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนี่ครับนะเปิดใจชาวลาวเลยผมเห็นคลิปผมมา แล้วได้โทรคุยกันมากับผมนะอาทิตย์ก่อนพูดนะเป็นจะได้หัวหน้าไปตะจีบบ่สาวคนดีเลยผมก็บ่ฮู้นะครับนะผมบอกว่าทดลองไปเบิ่งนี่นะครับเป็นบ่ได้ ใต้เสียกัน ลองไปลองมาโอนไปโอนมาแล้ว เราว่าเราเฮ็ดตามผมอยู่แล้วคนนี้ก็ได้ หยุดโอนเลยครับ หยุดโอนก็บล็อกเฟซปิดหนีเลยครับติดต่อบ่ได้นะครับ ไปติดต่อได้ที่ก็ไปติด ไปติดต่อน้องสาวเขาโทรมาเขามีผัวแล้วว่าซั่นนะจะไม่น้องสาวหรือมันตัวเขาละ เขามีผัวแล้วว่าซั่นนะครับ เราก็เสียใจก็เลยมาแชร์ ไลน์มาหาผมว่า ลงคลิป แชร์คนคนนี้บอกหนุ่มไทยหลายๆเนี่ยโปรไฟล์ดีว่าซั่น แต่ว่าโปรไฟล์ผมบ่กล้าให้เบิ่งนะครับกับชื่อผมก็เซฟตัวผมเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าก็ให้ฮู้กันไว้ว่า สาวเวียงสาวท่าแขกก็คุณครับหลอกนะครับนะ อันที่จีบสาวแบบนั้นผมแนะนำเลยจีบสาวเปิดใจสาวลาวดีกว่านะครับแถวสะหวันนะเขตนี่ครับ มีตัวตน นะครับสิมักสาวสำน้อยสาวสำใหญ่เขามาจีบเลยมีตัวตน ไว้ขามไปคุยกันให้ตกลงให้พูด ให้เข้าใจกันนะครับนะถ้าจะไปจีบสาวในแอปในไลน์หาครูมันไม่มีตัวตนนะครับนะ ถึงมีตัวตนก็ขามไปหาเขาบ่ได้นะครับแต่บ่เห็นบ่ หนุ่มไทยที่ไปเข้า สองสามเดือนนะ ขามไปบ่ฮู้ว่าเขาอยู่ไสดีตำรวจของร้อนหมดจับ ไปขอเงินอีหยังอ่ะอยู่ข้างทางเลยเห็นคลิปรุ่นกลับมาเมืองไทยนะ เขาว่าขาหมกปลาลงเครื่องมันเงินมันเงินกันบุญหัวอะไรเลยครับนั่นนะ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องหลอกต้มกันในแอปเนี่ยมันหากูมีจริงนะครับนะ ไอ้หนุ่มสูงวัยเข้าหาสิบหกสิบวัยเกษียณนี่ตรงเบิ้งนะครับนะเพราะเป็นเล่นโทรศัพท์ซื่อนะครับนะ ยุคโซเชียลมันเพิ่งมีสิบปีขึ้นหลังนี่ที่โด่งดังนะครับ พวกลูกหลานมันเล่นโทรศัพท์มันหาเงินนำโซเชียลเยอะแยะนะครับเพราะว่าไทยเพราะว่าลาวนะครับนะ ไอ้หนุ่มสูงวัยเงยงักนะครับบางคนก็เก่งนะครับเรื่องไอ้โซเชียลแต่ว่าก็ยังถูกหลอกอ่ะบ่ง่ายนะ นี่เห็นมาแชร์ประสบการณ์ทุกมือเลยนะครับนะ ผมทำคอนเทนต์นี่ก็มา สกัดคนหลายๆเติบอยู่ครับผมภูมิใจอยู่ครับนะที่ซอยเหลือหนุ่มไทยได้นะครับนะ มื้อเช้านี่ก็ลูกพี่หนุ่มลาวก็ อยู่เวียงจันทน์ก็แชทมาหาผมนี่ว่า ตักเตือนทางฝั่งไทยในเด้ออ้ายว่าซั่นนะมีแชทเพิ่นอยู่ครับนะ ผู้ใดอยากฮู้ก็ แคปมาไปทักมาทั้ง เพจมณีพรนะครับเอฟบีผมเดียวเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นบอกจะว่าจังไดนะครับนะ ขณะเพิ่นเป็นคนลาวยังบ่เข้าข้างคนลาวนำกันในพวกหลอกต้มนะครับเนาะเพิ่นให้เตือนหนุ่มไทยนำกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับนะผู้ใดบ่โดนกับตัวบ่ฮู้นะครับนะ นี่เราเบิดหลักหมื่นนี่ครับก็เบิดหลักแสนที่ผ่านมาละห้าแตกเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับการโอนเงินมันอยู่ที่ตัวเฮานะครับโทรศัพท์อยู่ในมือเฮาเงินกับเงินเฮานะครับนะ มาเดือดร้อนเฮาอีกนะครับ ให้ได้ครับพันสองพันนะครับสาวนะครับนะ บ่เห็นโปรไฟล์เขาสวยงามแบบนี้ครับบ่เนี่ย คุยประทันระยะคุยประทันพ่ออาทิตย์โอน นะครับแต่เขาสิมาจริงไม่มาจริงเขาเพียงแต่เขาบอกว่า หนูจะเข้าไปหางานทำในกรุงเทพ โอนเงินค่ารถให้หนูหน่อยโอนไปแล้วสองพันสามพันนะครับ เห็นบ่เราเขียนมา ผมถือหลอกไปแล้วครับสามพัน เขาปิดหนีผมเนี่ยแชร์ประสบการณ์ใน คนไทยหลายๆคนฟังแนวว่าท่าน สาวทาแขกนะครับไล่นี้นะครับนะ สาวทาแขกหลอกเรานะครับ
อืม
ดีนะครับเราเห็นคลิปผมก่อนแล้วโทรมาหาผมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น บ่ต่ำกว่าแสนอีกนะเพื่อวันมาเลยท้ายว่าไหนของควรเขาสับนะผมว่า นะครับเราตื่นตัวท่านอยู่ครับนะไหวอยู่ครับ ไหวตัวท่าน นะครับอันนี้บ่เกี่ยวกับสาวเปิดใจนะครับนะ เพราะกันในแอปหาครูในเฟซบุ๊ก มันที่บ่ตรงปกกันไปหาในเฟซบุ๊กนะครับนะ หลอกลวงหลายนะครับบ่ว่าสาวไทยสาวลาวบ่ว่าสาวฝรั่งสาวนิโกนะครับนะ ไปหาครูแบบนี้บ่ดีหรอกครับนะเพื่อขามไปเขาขาตายสับ บ่ฮู้สับ กดกี้ขึ้นรถขาเฮ็ดจังได๋ล่ะนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหักชีวิตเจ้าของครับ ผู้สาวในไทยก็เยอะแยะนะที่ยังคอมเมนต์ท่านผู้ชมไม่หลายคนเขาคอมเมนต์เข้ามาละ สาวกันมากสาวลาวสาวลาวทำงานในไทยก็เยอะแยะครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็เจ้าบ่ได้ว่างเลยครับพวกนี้เขาเฮ็ดกับข้าวกับหนังนะครับเสิร์ฟอาหาร นำห้างสรรพสินค้าถ้าไปจีบสาวลาวต้องไปวันธรรมดาครับ ถ้าไปหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ได้ครับเขาบ่เขาบ่ได้หยุดเขาสลับมือหยุดกันนะครับเพราะว่าผมก็มีหมู่เป็นคนลาวหลากหลายหลากหลายครับนะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งหยุดมือหนึ่งเขาให้เลือกมือหยุดครับแต่บ่ให้เลือกหยุดวันอาทิตย์ขาเพราะจะเป็นเจ็บป่วยไข้นะครับนะ นะครับ เพราะฉะนั้น เป็นอุทาหรณ์อีกแล้วครับนะเปรียบปัดดาก ปล่อยง่ายไล่นี่เปรียบปัดดากนะครับนะ อันนี้เรามาคุยกับผมก่อนนะครับนะผมก็เลยบอกว่าโอ้ มันบ่คือแล้วหัวหน้าสงสัยพวกแก๊งต้มตุ๋นแม่นี่ลีนะครับดีนะโดนหน่อยนะครับนะ สองพันสามพันโดนจะโอนทีละสองพันโอนทีละสามพันนะครับนะ หลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้น มาแชร์ประสบการณ์ในการฟังนะครับนะ นะครับ สาวหาครูนะในแอปเฟซบุ๊กก็ย้าไปคบไปกับเพราะว่าสาวไทยสาวลาวนะครับนะเห็นหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเป็นบ่โปรไฟล์เขา นะครับเพราะฉะนั้นเตือนกันนะครับนะคดีหาแอปหาครูแบบนั้นนะจีบสาวลาวเปิดใจดีกว่าครับนะ ครับคลิปนี้ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับ
เนาะเตือน สาวใน Facebook นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็บ่อยากให้ คุยเนาะถ้าหาบ่เห็นหน้าเห็นตามันสิบ่มีตัวตนพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่า ถ้าอยากจีบจีบใน YouTube ดีกว่าพี่น้องเอ้ยมันสิง่ายกว่าแต่ว่า ถ้าเป็น Facebook ไลน์ จักเพิ่นอยู่ไส บ่รู้จักบ้านบ่จักเมืองเพิ่นอยู่บ่อนไหนจุดใดอันนั้นก็บอกยังบ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นมีตัวตนบ่หรือว่าบ่มีตัวตนอันนี้ก็ บ่ฮู้คันใน Facebook เนาะคันอยู่ใน YouTube เนี่ยยังว่าเฮาเพิ่นมีตัวตนมีบ้านมีเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่อยาก ข่าวนี่ก็คือว่าเพิ่นจีบในกันใน Facebook สาวท่าแขกพี่น้องเอ้ยเนาะก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ แชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้ฟังนำกันเนาะ ต้นคลิปท้ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขออนุญาตเสียงไอแฮปปี้เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทาง บ่บอยก็ขอจบคลิปลงพ่อแม่พี่น้องกับความว่าสวัสดีและสบายดีเนาะ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนถ้าว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำโดยพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักแพง